สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง จังหวัดสระแก้วแถลงข่าวย้อนรอยเล่าขานห้าชาติพันธุ์จังหวัดสระแก้วเปิดเทศกาล สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นายชาวเนตรยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดงานแสดงแสงสีเสียงย้อนรอยเล่าขานห้าชาติพันธุ์จังหวัดสระแก้วที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมณ โรงเรียนศรีอรัญโยไทยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยนายชาวเนตรยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้วนายอำเภออรัญญประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้วร่วมแถลงข่าวในวันนี้โดยภายในงานย้อนรอยเล่าขานห้าชาติพันธุ์จังหวัดสระแก้วจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมณ โรงเรียนศรีอรัญโยไทยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วภายในงานมีกิจกรรมตลาดวัฒนธรรมห้าชาติพันธุ์และของดีจังหวัดสระแก้วเป็นการออกร้านจำหน่ายสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมสินค้าชุมชนของห้าชาติพันธุ์อาหารห้าชาติพันธุ์และอาหารอร่อยของจังหวัดสระแก้วมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้าชมขบวนแห่ขบวนพาเหรดห้าชาติพันธุ์การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมเรื่องย้อนรอยเล่าขานห้าชาติพันธุ์จังหวัดสระแก้วการแสดงศิลปวัฒนธรรมห้าชาติพันธุ์ย้อลาวเขมรเวียดนามจีนนายชาวเนตรยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดเผยว่าจังหวัดสระแก้วได้เห็นถึงความสำคัญของนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยววิถีชุมชนห้าชาติพันธุ์ของอำเภออรัญญประเทศชายแดนเบื้องบุรพาที่มีชนเผ่าห้าชาติพันธุ์อาศัยอยู่มีหลากหลายวัฒนธรรมความเป็นอยู่อาหารพื้นถิ่นหลากหลายจึงขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดสระแก้วเมืองแห่งอารยธรรมที่หลากหลายซึ่งจังหวัดสระแก้วเรามีจุดเด่นคือมีชนชาติห้าชาติพันธุ์และแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมายแหล่งวัฒนธรรมที่หลากหลายและขอเชิญชวนให้มาสัมผัสวิถีชุมชนทั้งห้าชาติพันธุ์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สาม สิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ณ โรงเรียนศรีอรัญโยไทย อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว
หรือก็ผู้ร่วมงานเนี่ยได้ชิมกันนะคะแล้วก็ได้ชมกันนะคะว่าเราจะมีเมนูอะไรแล้วในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะมีเมนูที่ก็ เป็นการให้กำลังใจพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์
กีฬาพื้นบ้านนะคะที่เป็นกีฬาดั้งเดิมเป็นกีฬาพื้นบ้านของห้าชาติพันธุ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ใจในอำเภออรัญญประเทศนิดหนึ่งค่ะถึงการส่งเสริมการท่อง
ได้นำเรียนไปแล้วนะครับในส่วนของอำเภอเนี่ยนะครับได้จัดงานหลักๆมาที่ผ่านมา
ส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดสระแก้วเพราะว่าทางท่องเที่ยวคุณยังสามารถที่จะเดินทางไปยังแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งต้นเลยจะได้
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน